ไอเด็กเหี้ย
ลองฝั่งนู้นดูเออ เขามาทำ เพื่อนเที่ยวเปล่าเพื่อนเที่ยว
ไอ้ขี้นี่เขาก็จะเขาก็จะทำร้ายกูอย่างเดียวนะฮะ เข้าใจจากเมื่อวานใช่ไหมฮะ เอาไว้ห้องนี้เลยเอาไว้ห้องนี้เลย ห้องอยู่นู่นออกกันนะอ้อยเฮีย
อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไรฮะ อะไรฮะเป็ด อะไรครับเป็ด
ตกใจ
ใครไปกดมัน
เอาเฮียแล้ว ไปกดมาทำไม ไอสัตว์ใครไปกดวะ
ไม่ใช่ผมใครวะใครไปกด
ตายแล้วมั้งปล่อยไฟน่าจะตายแล้วล่ะเขาน่าจะตายไปจากโลกนี้ ช่างแสนเศร้าแสนสุข
ตายจากไปแล้วเหรอ
เขา
กูเห็นอะไรวะ
ใจ เขาตายจากโลก
อันนี้ก็ต้องไม่เห็นเหี้ยเนี่ย
ความโศกเศร้า เขาตายจากโลกนี้ด้วยความโศกเศร้าอ้า
อืมมันเศร้าจังเลยเอา อะไรไง